ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม Channel 53นะครับผมวันนี้มาแนะนำสูตรการทำเบคอนอบวุ้นเส้นนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับสูตรของผมนะครับก็ใส่หมู3ชั้นด้วยนะครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับผมเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับการทำนะครับเป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับ วิธีทำง่ายนะครับเบคอนอบวุ้นเส้นเหนียวนุ่มกลมกล่อมนะครับผม วัตถุดิบก็จะมีเบคอนนะครับจาก CP นะครับผมไปเลือกซื้อตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะครับเพื่อนผมก็ซื้อมาจากแมคโครนะครับ1ห่อใหญ่ๆนะครับทำได้หลายเมนูเลยนะครับห่อหนึ่งก็ครึ่งกิโลนะครับ500 กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับว่าจะมีอะไรต่อนะครับก็จะมีวุ้นเส้นนะครับผมวุ้นเส้นที่สำเร็จรูปแล้วนะครับผมเรียกว่า แช่อบมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็มีต้นหอมใบขึ้นช่ายนะครับผมใบขึ้นช่ายใส่เยอะๆจะดีนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ มาดูต่อกันนะครับ แกะเบคอนออกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับเรียงใส่จานไว้นะครับเพื่อน ผมก็จะใช้ไม่หมดนะครับจะใช้ไม่หมดแล้วก็มีขิงครับขิงแก่นะครับผมสักนิดหน่อยแล้วก็หมูสามชั้นนะครับที่ผมเหลือไว้จากการทำเมนูอื่นนะผมหมักไว้นะครับผมแล้วก็มีส่วนของกระเทียมรากผักชีพริกไทยนะครับแล้วก็เกลือนะครับผม ในขวดก็จะเป็นพริกหอมนะครับผม น้ำมันพืชซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย น้ำมันงาและก็เหล้าจีนนะครับเพื่อนๆและในถ้วยเมื่อสักครู่ก็จะเป็นเห็ดหอมแห้งนะครับแช่ด้วยน้ำอุ่นไว้ครับปล่อยให้เขานิ่มนะครับแล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมีพริกสวนพริกแดงมะนาวผักชีนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับผม น้ำปลานะครับผมสำหรับการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเตรียมไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยมา ทำเบคอนอบนะครับ ต่อมาก็จะมีวัตถุดิบนะครับในชามนะครับผมก็จะมีเบคอนนะครับเมื่อสักครู่นะครับและในชามนี้ก็จะเป็นต้นหอมใบขึ้นช่ายหั่นนะครับผมอันนี้ก็คือวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นเขาจะ สำเร็จรูปมาแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมาแช่แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับในถ้วยก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกนะครับแล้วในชามก็จะเป็นขิงนะครับหั่นแว่นๆไว้นะครับผม นี่ครับในถ้วยขวามือก็จะเป็นเห็ดหอมหั่นเป็นชิ้นบางๆขนาดนี้นะครับ เตรียมที่จะลงมือทำนะครับในถ้วยก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทำเสร็จเรียบร้อยเลยครับแซ่บๆนะครับเพื่อนๆนะครับรสชาติเอาความเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนะครับสำหรับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับมาทำการหมักเส้นกันเลยนะครับใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาว นะครับซอสปรุงรสนะครับใส่ลงไปนะครับ การหมักเราจะใช้การหมักด้วยรสชาติที่เข้มข้นนะครับผมนะครับ แล้วก็ส่วนของซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ ซอสปรุงรสน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันงานะครับใส่น้ำมันงาไปด้วยนะครับ ส่วนเหล้าจีนเราจะใส่ที่หลังนะครับเวลาช่วงที่เราอบใกล้ๆจะเสร็จเราถึงใส่เหล้าจีนนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็ ขยำขยำคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่น้ำลงไปหน่อยได้นะครับใส่น้ำลงไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราอบเราก็ใส่น้ำอีกนะครับเพิ่มสีสันอีกนะครับให้มันเข้มๆนะครับ การอบวุ้นเส้นทานนี่ก็ต้องเป็นสีเข้มๆนะครับเพื่อนๆจะอร่อยนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ การหมักนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับตั้งกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเมื่อสักครู่ลงไปผัดให้หอมนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับเพื่อนๆใส่น้ำมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ เห็ดหอมก็ผัดให้ทั่วเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่หมูสามชั้นก็ใส่เบคอนไปเลยนะครับเพื่อนๆ พอดีผมมีหมูสามชั้นเหลืออยู่นิดนึงก็เลยเอามาผัดนะครับ แล้วก็ใส่ขิงซอยขิงหั่นแว่นๆลงไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับพูดผิด <laughs> หั่นแว่นๆนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกหอมนะครับใส่พริกหอมลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะครับ หอมมากๆครับช่วงนี้นะครับช่วงที่ผัดนี่นะครับ ใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ เติมน้ำลงไปได้นะครับถ้ามันแห้งไป เติมน้ำสุกลงไปนะครับน้ำเปล่านะครับ หอมฟุ้งเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดให้หมูสุกนะครับ เรียกว่าหอมน่าทานมากๆครับหอมขิงหอมรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผม นะครับใส่เบคอนลงไปเลยนะครับ เบคอนมันจะเส้นยาวนะครับตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เบคอนก็มีขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือว่าเพื่อนๆไม่สะดวกไปก็มาช็อปในกระเป๋าสินค้าของผมนะครับตะกร้าสินค้าของผมมีขายนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยการใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ สังเกตว่าเส้นของวุ้นเส้นจะแข็งกระด้างอยู่นะครับเพื่อนๆช่วงนี้ยังแข็งกระด้างอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะใส่อะไรต่อเพื่อนๆคอยดูนะครับ ใส่น้ำครับน้ำเปล่านะครับ ใส่เยอะพอควรนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งวุ้นเส้นเขาจะดูดน้ำเข้าไป ในตัวของวุ้นเส้นนะครับทำให้วุ้นเส้นนุ่มและเหนียวนุ่มอร่อยนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายจากกระทะเข้าในหม้ออบนะครับหรือเพื่อนๆจะทำในกระทะไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเวลาทานค่อยตักใส่จานนะครับ นี่ครับน่าทานจริงๆเลยครับเพื่อนๆ จะเห็นเครื่องแน่นเลยนะครับ ผมก็เอามาใส่หม้ออบแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็โรยด้วย ต้นหอมและใบขึ้นช่ายลงไปนะครับ ใส่เยอะๆจะอร่อยนะครับผมใบขึ้นช่ายนะครับมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ปิดฝาหม้อนะครับอบไปเรื่อยๆจนน้ำ ในหม้อแห้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับคอยเปิดดูนะครับน้ำยังไม่แห้งนะครับข้างๆ ใต้ของหม้อนี้นะครับก้นหม้อยังไม่แห้งนะครับ อบไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าใช้ส้อมมาช่วย พลิกด้านของผักก็ได้นะครับ นะครับกดให้จมหน่อยนะครับเพื่อนๆ ครับเราจะอบไปเรื่อยๆนะครับผม สังเกตว่าวุ้นเส้นเริ่มมีความนุ่มแล้วนะครับใสนุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วเราจะรอให้ผักยุบตัวหน่อยนะครับแล้วก็รอให้ น้ำแห้งนะครับแล้วก็เอามาทานได้เลยนะครับ นี่ครับสูตรอร่อยสูตรน่าทานนะครับแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับผม เบคอนอบวุ้นเส้นใส่หมู3ชั้นนะครับ นี่ครับมีความหอมของขิงนะครับแล้วก็กระเทียมพริกไทยนะครับผมแล้วก็เหล้าจีนนะครับน้ำมันงานะครับผม เหล้าจีนก็ใส่ตอนนี้ได้เลยนะครับนะครับใส่ตอนที่เราย้ายขึ้นมาใส่ในหม้อนี่ครับผม แนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาจะใส่เหล้าจีนให้ใส่ทีหลังนะครับก่อนที่จะ เสร็จเมนูนั้นๆนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับทานควบคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าทานเป็นกับ ทานเล่นๆหรือทานเป็นกับแกล้มได้นะครับเหมาะกับทุกมื้อทุกเวลานะครับเพื่อนๆ นี่ครับตักให้เพื่อนๆดูนะครับเส้นจะนุ่มนะครับควันฉุยเลยนะครับ นี่ครับ เส้นนุ่มนะครับ รับรองเพื่อนๆจะทานได้เพลินเลยนะครับ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับกลมกล่อมนะครับ มาตักใส่จานแล้วก็ ตักน้ำจิ้มราดบนวุ้นเส้นบน เนื้อของเบคอนนะครับรับรองอร่อยครับเพื่อนๆนี่ครับ น้ำจิ้มต้องเป็นรสชาติจัดจ้านนะครับจะอร่อยนะครับครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมด้วยนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับสวัสดีครับ